คิวที่เจ็ดครับผมใช่ก็
ใช่ครับผม
คาดว่าน่าจะ on ตอนเดือนพฤศจิกายนไม่ได้คาดว่าแหละ on แน่นอนพฤศจิกายนครับผมใช่ฮะ
on แน่ๆ ใช่ครับผมตอนนี้ก็ผ่านมาหนึ่งส่วนสามแล้ว
ใช่หนึ่งส่วนสามหนึ่งส่วนสามใช่ครับผมก็
หนึ่งส่วนสามของทั้งเรื่อง เออ แต่ว่า
ใช่
มีประมาณยี่สิบสี่คิว
เออ
แสดงว่าเราเทเทคิวให้หมดเลย
ให้หมดเลยครับผมก็
ก็ให้หมดเลยครับผมแต่ว่า
ใช่ ขนาดเทคิวให้หมดยังจะไม่ทันเลยครับ
เออใช่แต่ว่า
ใช่
ผมว่ายังไงก็ทัน on พฤศจิแน่นอน
ใช่อาจจะมีแบบถ่ายไป on ไปอะไรอย่างนี้เนาะใช่ครับ
ใช่ครับผม
อ่ะ ได้ถ่ายไปแล้วความทรงจำมันยังไงบ้างกลับมาบ้างไหมตอนแบบ เดิมๆรอยทรงรอยสักเอย
เฮ้ย กลับมาเยอะเลยกลับมาเยอะมากเพราะแบบอ่าแต่ส่วนคือเราก็ต้องรื้อฟื้น character ใหม่อีกรอบหนึ่งใช่ครับผมอย่างอ่าในส่วนของ
ครับ
love scene ที่แบบเรายังไม่เคยเล่นกันหนักๆถึงขั้นนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผมมันก็
ใช่
ต้องแบบเข้าเข้าเข้าให้ถึงอารมณ์ของตัวละครแล้วแบบก็ แสดงมันออกมาใช่
ใช่อย่างอย่างอย่างล่าสุดที่ไปก็ไปเจอพี่โอม
อ่า
เออ
พี่โอมก็รู้สึกว่าบรรยากาศที่คุ้นเคย
อ่าใช่ใช่เหมือนแบบ
เออ
reunion กัน
เออ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เออแต่ใน part ของเปรมอาจจะต้องมีการไปถ่ายกับน้องฟุกด้วยไหม
อ่าใช่
มีแน่นอนครับผมมีแน่นอน
มีอยู่แล้วครับยังไงก็ต้องได้เจอกัน
ยังไงก็ต้องได้
แสดงว่าทุกคนกลับมาแน่นอนเรื่องนี้
กลับมาแน่นอนครับผมอ่า
กลับมาแน่นอนยกเว้น
ยกเว้นใคร
กรกับอินน่าจะอันยองไปแล้วครับไม่น่า
ก่อนกับอินตาย เขาตายตาย
ก็อินตายไปหลายรอบแล้วก็คืออาจ
ตายไป
ไม่ครับไปแล้วไป
จะไม่มาไม่ได้
เลยไม่ได้กลับมา
อีกก็ไม่น่าจะ
ตาย
แล้ว
กลับมาแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
ที่จะบอกพูดตรงนั้นก่อน เออ อ่ะ ตอนนี้ ตอนนี้ก็เทคิวเนาะแล้วก็แบบสัมมาก็คือไปเรื่อยๆ
ครับผม
ครับ
ซีนอื่นๆที่หลายๆคนคาดหวังซีนว่ายน้ำเองซีนชมรมเองเนี่ยมันยังไง
อ่า
เอ่อซีนว่ายน้ำจะถ่ายปลายเดือนนี้ครับผมใช่ก็อีกไม่กี่วันละ
ใช่ต้องบอกเออเพราะส่วนใหญ่ซีนว่ายน้ำของในในเชือกป่านจะเป็นเปรมซะส่วนใหญ่
ใช่ครับผม
ใช่เพราะเขาจะมีปมอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะ
ใช่ก็ลงคิวล็อกล็อกล็อกเรียนว่ายน้ำไปแล้วเรียบร้อย
อ่า
ซิกพงซิกแพคมันต้องมาไหมคะคุณ
ไม่มาครับ
ไม่มามา
เปรมไม่มาเนาะเอาเราพูดกันตรง
แต่เรามีมุมกล้อง
อ่ามันช่วยได้แบบไลฟ์มานู่นนี่นั่นอุ๊ย
ๆเอ อ เราขีดขีด
วาดเอาเหรอลูก
ใช่เข้าแอปครับ
วาดเอาเหรอ
ออกป่าวาดครับ ซี จี
อืม
ซีจีไปเลยให้มันทั้งตัว
ใช่แล้ว ท้องเราจะแปะสีเขียวไว้ฮะ
เฟรมน่าเกลียด
<laughs>
เฟรมน่าเกลียดแต่ตอนนี้ได้ข่าวว่ามีช่องที่จะฉายแล้ว
ใช่ครับผมอ่า
ใช่ครับ ช่องวันครับ
ใช่ครับผมคาดว่าน่าไม่ได้คาดว่าแหละช่องวันแน่นอนครับผมใช่ครับ
ช่องวันแน่นอนครับผมแล้วก็ทางออนไลน์ก็เป็น ไอ ซี อี
อ่าใช่ครับผม
อ่ะฝากซะหน่อยลืมการกลับมาของพวกเรา
ฝากสักหน่อยจะได้เห็นเมื่อไหร่อะไรอย่างไร
ได้ครับผมก็ฝากซีรีส์ของเรานะครับเชือกป่านมา Between Us นะครับผมก็
ใช่ครับผม จะ
on air
เอ่อเดือนพฤศจิกายนนี้ครับผมที่ทางช่องวันแล้วก็ทางออนไลน์คือ
ครับ
ไอ ซี อี ครับผม
ใช่ครับผมได้ดูแน่นอนครับฝากพวกเราด้วยนะครับใครที่หนีด้อมก็กลับมาได้นะฮะ
ฝากด้วยนะครับ ครับ